ราศีตุลย์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีตุลเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพมรณะซึ่งเป็นบ้านของตัวเอง การที่ดาวศุกร์นะคะมาอยู่ในภพมรณะก็หมายถึงการที่คุณต้องไปจัดการอะไรในที่ไกลๆ หรือว่าอาจจะมองในอีกมุมหนึ่งก็คือคุณอาจจะมีอารมณ์ที่เบื่อหน่ายบ้างในบางครั้ง และในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ ดาวมฤตยูก็จะย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพมรณะ การที่ดาวมฤตยูย้ายออกจากราศีเมษก็จะส่งผลดีนะคะ เพราะว่าไม่ได้เล็งลัคนาราศีเกิดของคุณแล้ว แต่ว่าการที่ดาวมฤตยูนะคะมาย้ายเข้าสู่ภพมรณะก็อาจจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยได้ แต่ก็อาจจะไม่มากนักนะคะ เนื่องจากว่าอยู่ในบ้านของตัวเองยังมีความแข็งแรงอยู่ และที่สำคัญมากในเดือนนี้นะคะ ก็คือในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวจะโคจรย้ายออกจากภพมรณะนะคะ เข้าไปสู่ในภพสุภะ ก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลคุณก็จะได้กลับมามีความสุข คุณก็จะหายเบื่อหายเซ็งแล้วนะคะ สุภะก็หมายถึงความสุขความสมหวังความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่คุณจะเริ่มต้นเปิดรับโอกาสดีๆ ได้รับโอกาสแห่งความสำเร็จ ส่วนดาวอาทิตย์นะคะ โคจรเป็นราชาโชคนะคะ อยู่ในภพสุภะไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถือว่ายังเป็นจังหวะของชื่อเสียงความสำเร็จ คุณก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับความก้าวหน้าในเรื่องของการงานด้วย หลังวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปนะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายไปเป็นมหาจักร ซึ่งเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ ย้ายเข้าอยู่ในภพกรรมะในเรือนการงานของคุณ ร่วมกับดาวพุธ ใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเจรจาสื่อสารงานค้าหรือว่างานขายก็จะมีผลตอบรับที่ดี แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ช่วงปลายเดือนประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ดาวพุธก็จะย้ายไปเป็นราชาโชคอยู่ในภพลาภะ ราชาโชคนะคะก็หมายถึงการที่เราเนี่ยได้อะไรมาง่ายๆ เมื่อดาวพุธไปเป็นราชาโชคสำหรับชาวราศีตุลแล้วคุณก็จะมีโชคในเรื่องของการเจรจาสื่อสารการเจรจาค้าขายก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เรียกได้ว่าโชคชะตาของคุณนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าตัวของคุณเองก็ยังมีจุดเสียนั่นก็คือคุณยังมีดาวพฤหัสโคจรเป็นอริกับดวงชะตา คุณก็อาจจะยังเจออุปสรรคปัญหาต่างๆ อาจจะเกิดจากตัวของคุณเองผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านาย หรือว่าจากคนใกล้ชิดก็ได้ อาจจะมาสร้างความยุ่งยากลำบากใจให้กับตัวคุณก็ได้นะคะ มาดูในด้านการงานนะคะ ดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ โคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนการงานของคุณ แล้วก็ยังมีมาตรฐานที่เป็นมหาจักร ดังนั้นนะคะ ชาวราศีตุลใครนะคะ ที่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงาน หรือว่าอยากจะไปลองทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ คุณก็สามารถนะคะทำได้ในช่วงเดือนนี้ ส่วนคนที่ตกงานหรือว่าหางานอยู่ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานเข้ามา เพราะว่าการที่ดาวนะคะ เข้ามาเป็นมหาจักร ดังนั้นนะคะ กว่าคุณจะได้มาก็ต้องต่อสู้หรือว่าต้องลงมือทำก่อนนะคะ ถ้าคุณมัวแต่นั่งคิดนอนคิดหรือว่านั่งรอเวลาสุดท้ายแล้วชีวิตของคุณก็จะเป็นแบบเดิม ดังนั้นนะคะ ต้องลงมือทำเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้มา ส่วนคนที่ค้าขายคนทำธุรกิจเดือนนี้ต้องบอกได้เลยว่ายอดขายเข้ามาเยอะอย่างแน่นอน เพราะดาวพุธดาวแห่งการเจรจาสื่อสาร เรียกได้ว่าปากจะพารวย ใครที่ขายของออนไลน์นะคะ หรือว่าขายพวกสินค้าเกี่ยวกับบริการสามารถทำยอดขายนะคะ ได้ผลตอบแทนที่ดี รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยจะดีขึ้นอย่างแน่นอน มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ เดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ จะอยู่ในภพปัตตนิ แล้วก็อยู่ในบ้านตัวเองด้วย แถมยังเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ และดาวการเงินของคุณนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวราหู ซึ่งมาจากภพปุตตะ การเงินของคุณก็จะมาจากรายได้เสริมรายได้ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ยังมีเกณฑ์จะได้เงินจากการร่วมหุ้น ร่วมลงทุนเงินปันผลต่างๆด้วย คุณเองก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากหุ้นส่วนคู่ครองก็ได้นะคะ หลายคนก็จะได้ลาภมาโดยเสน่หา ปุตตะนะคะ ก็ยังหมายถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วย นั่นก็หมายถึงว่าคุณจะเป็นราศีที่มีเกณฑ์จะมีโชคลาภในเดือนนี้ด้วยนะคะ มาดูในด้านความรักนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุล ดาวอังคารนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีนะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่ครอง ก็ได้ย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ และดาวศุกร์ก็กำลังจะย้ายออกจากภพมรณะในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ช่วงต้นเดือนก็มีบ้างในเรื่องของความห่างเหิน ความห่างไกล หรือการรู้สึกเบื่อเบื่อกัน แต่พอพ้นครึ่งเดือนไปแล้วความรักก็จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของความรักก็ว่าได้ คนโสดก็มีโอกาสไปเจอคนที่ถูกใจ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้ ส่วนคนมีแฟนหรือมีคนรักแล้วนะคะ ความรักของคุณก็จะมั่นคงดี คนรักก็จะเอาใจใส่คุณนะคะ อย่างเต็มที่เลยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุล ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ